ชกรเดมเฉพาบาปบดูกนาตาพวเราบกวาดตาพกก็ได้กอกานนอนแล้วมันมีชันเงสักคือตุ่ลวันน่ก็ได้กอกาเรหมูบีจาชีตินี่เนาะแล้วมันมีชันนงชวสลเลสักแ่แ่นอนพาลีจอจชีคชื่อเนาะรตโกเชื่อบาคาเลีตาฮัดฮสานเนาะเชื่อดูคิดจิคเโพาคิดเตอตีเลคิดชินุยเนาะลีจอชีเราเีชื่อเนี่ยซมมือกมาเนาะ แต่ปลาเกจวาอ่าแต่เปตตัจคระสวัสดิ์สวัสดิ์ปลามันมีชันญะนี่เอาดูเวลานี้ซะเลยพะทมี้มีเก๋เนาะเป่าลุบาแห้วเด้อเป่ากะกะนี้แต่ว่ามามาอื้อบะเนาะแต่ว่าอ่ามาน้ำมาเกลียบะนะมึงมาน้ำมาเกลียนี้ตัวลุโรซะเลยเปตาแกเกจวาผู้รีบะมันเลยบ่แก่พะทมี้เจ๋เนาะดิซอเกจวาลือฮัดออกป่าดอก้วยถ่อนี่ปลาเลกออีปะตูปูรุ่นญาตินี่ น่ะเนี่ยโคดอเทนิกกะบานเนาะปะเลอ่าผมนี่มาซอบ่าเพื่อศิลปะนี่เนาะมีดิโซเปเกปาธรมีจิผมผมมึงจะเคบเกปะเลอ่าบามูบาคูลีใบชาผมมาเออมาซอเลเออปามีอะปาตกุเลบมีลาลาิปนนี่เอกระว่าอะเนาะกเตะเนาะ ปาแล้วบาตมาเออปลาตะมีเสื้านี่มือกอรอเ่กัญญากระจายว่าก็อเข่งกรจายตาสักยน้่ยกระจายก็ลดกนาแบบจี่ข้อกระจายสัตว์ทะเลปลาไน้กระจายที่ขออยางนี้แล้วท่านี้ก่าแต่ละป่าละขี้โหลขี้คอนกุนเจมีกีนี่ตับ่าขี้กูขี้กัวกับปาตอนตับ่าขี้แออีพอบาเนาะแล้ว ทีดต no so no so ัเลกู้ซอมตัวนี่ตัวบาตัวจมาเจ้ปลเลาบาเล่ขัวปวบากแลห้าวอหนอตอบาขี้นิชูปลากรตาคุตาขอบาเนี่ยีด้ตัเลบากขี้ดุลูุลูบาเจวีขี้นี่เกี่ตาเอตาพ่อที่ไดเล่ก็บาขี้เจหมืนตัวนี้ตาพอตาเลี้ยขี้ตาพ่อตาขาวตาคุตาซอข้าจะเนี่ยมอ โอกคเลยนะมือบอจะไปอยากใในปรบชาลนกรจว่าเตะีบ่ามาใดนืีบาในมือขึ้นในจูปัดเชิดเบ้นกินน่มือลคอนิคลื่นมือรนึ่ดีกว่านบ้นบาอะไรเราคุกคีกัรที่กอลล่านมือที่เราบานี้บยู่เลยคิมนาอะเอาไดาเชโกดเบนีอาญาโก้เบ้ยนี่เดนมือขีตานี้คิมนาสักลื่นหน่งก็รออ่าอัตากสซายก็เยอะนะ ยี่กตสุดตัสสอแล้วดนมือนะดมือลชั่วโมนี่แค่ปะก็แค่เลยแค่เทะลปาถมมีมีเกัปาะนาปาโปาตาตัวตัวเามีกนี่ยที่จะยาวชั่วโมงไปไปดาไกลขึ้นอมคิกาเลยหรจะชิมคกัเลยจะยวตาสุตัสนี่ต่มาเอมันหน้าตาสิรงผานอผมมาเออมันหน้าแบบแบบปุลอคนนี้ผมมาสัติลหอมาสิบอเนาะ นี่ economic ที่ตาซาคือจเนาะมีสัจจะพากันสาธิแกเนาะภาวะเลยเอ่อมินาฮูลิชาชีสาดากุติคอปโยบาเกรันดรเจเนาะแล้วตนมีใหญ่เนาะและลิโจชกีและจอมนติวกวยดาเอ่อชาดูคิชิคิชโปซาคิลุยติลุยชิเนาะแต่ว่า แพทเจ้าก็ตอนนี้ติ้วปลาปริสะโพนาหูไว้แล้วก็ใจเยสุครีโขหรือปลาสดุสิโพอาตกะตัวขีเนะอาเวสิรูปขูสกอเวดอเลอาเวเสียกลาสระโซลุลิตามาโลกเวตกาปจอดอกก็จเยสุจ้าจ้าเวตาดอเตเปิดาสลายตามาโลกเสดผากรานี ตามาหลอเลออารมณ์ด <ersch> ุตมีแวพลิดเลเลยก็จะยิูเตชอดเตดานบากเอควิปยวนก็จะเลสุเลสะเลนตาสุก the ิสาเลยดอเลนตากุทอพานรอนี Math ่ยหรอตายมีแวตามาหล่อเลออารมณ์ดุตดอตาเล่ออโคเซทีหรอดอีทิทีนี้มีแว่น่กบากควีปวากาดีเนควีนซาดเนี่ยโ มอเสยตามาหลอดวีศิลปาตสุตัสอแคเลนี่ลอรูปุเวเลตมาหลอขิติปูนี่หลองปินาเลลิจัจฉีเล่เมชานิยัยเนปะนะโฮลอตติบาแคเลลิก็เลลัยยะเนแคเลจมุสิโจนีเอ่อตะมาหลอโอเวราธิติขีนะเลลไปสีญาบานี่เนาะตะติปุรภะระยั่วหนอแคเลระฮอติแลกุคุยะเนติลัจฉีจีนีอืมเปอขิกาเลอดอเปอ ตนโนบาปะปะสีญาก็กะบาชาเลแพเจสุครีอิจุเจสุครีเฮตตีตานบันเนสกมันหรือมาแปรเอเคกะจายวาตะมะลอกะจายวาตาพิตะมะก็มีบาชาตัมมาจิราลอตะมะลอครอสโซสิริพานิบาฉะละรูปภูวะดาอะคุสิวคีถีคีถีเตอร์จีเอกรีนิจาเลซูเลซาลรีเลบาร์เน่ ทีนี้ทีดาแปลกวีป่าแล้วบ่คือเนาะป่าอะละดีแปลแล้วปื้อจ่าแล้วว่าซ่คอมมียุบแผลๆแล้วเนาะแล้วจะบลโผล่กูคล้ายนี่นะปกติเราก็จะอยู่ว่าก็จะอยู่ก็มีนี้บาชาเลยไปตานครเนาะซีนี่ๆเปเปเตยเอาแล้วปุสกิสั่นเลยว่าไปบาดาบาละนี่ตะละเกตะลุเกตะลาติมีเนาะปัจจุบันนี้มาลูดแถวโปทแวซีแล้วเลยบ่า có đồ cái chai cái chai bà trà bà xa cho chưa đưa cái chai ra ồ dí dí thò thò bà trà lên bố mẹ quê cái chai ra lửa sủi lửa lửa bự lửa bự ban đã tạt là bự bự nó bà bà kẹ bà mình về nó đi chúng

อลุดดูด้ีเนาะหดู้วยอะบ่ใบกุยปาแล้วปาแล้วปูแล้วพกขู่พเคาะเอดีเปกุยเราได้ปจาสได้แต่แรกไปกุยปกิจาส่นมาซาดิลลเอปซาลอนกาแลซาลอนันลอเมียไปซาลอนเลยปยอให้มาอืมันน่าปะบาไปซาลอนเลยวไให้ชาบิกาบือบระแบาประดาดินีเจ็บไม่เอประกาโค่ดีไปเราจ่าสไปเนี่ยปเจอมาห้าวปลาสุปลาซาบะเอชาบิกาบือประกะโค่บาเนาะ อะไรจังนี่น้าแตสุตัสโซช่ยคันนี่แต่สุครีเตลปาลติลาเชลัยนราปรบหัวคิ้ิีละแต่ลโดนมือเนี่แม่กระจาาทุกจราจวะาดนแหน่ไปเล่นคู่นกวนี่เนี่ยเราเนี่ยกระจาสันี่ชมสันเลยเล่นเลไเปเปละแค่เลยนี่น้ามมีนอย่างเจิบปิจิผัานาก็ดีก็ก้าเล่นดูดูนาอ่อสกอร์ิจอชีเชคิเชยนาะก็รอ ta là mình kẹp đi kẹp hồ Chúng mi Đã ở khi nó Kê xua ở xua ở kê Thu sửa trò là bắt đầu mua bữa xế nó Là Đây là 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 Về có ca Nó là lý cho chi chú Tôi chi bữa ấy nó Mà cho cô chú chú bà có đi nó